สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาหัดทำ ธงชาติไทยสะบัดพลิ้วด้วยโปรแกรม illustrator นะครับ หรือเราก็ต้องสร้าง สีแถบสีของธงชาติขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น สีแรกก็จะเป็นสีขาวสีแดงนะครับ แดง ที่พี่จะทำให้เล็กลงนิดนึง แล้วเราก็ทำการ Copy ลากลงมาอย่างนี้นะครับ กด Ctrl Alternate Shift แล้วก็ดึงลากลงมานะครับ Copy แล้วก็วางนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนสีตรงกลางก็จะเป็น สีน้ำเงินก็ใช้วิธีการเดิมนั่นแหละครับ กด3 Shift Ctrl Alternate แล้วก็ขยายสีน้ำเงินหน่อยนึง เพราะว่าสีน้ำเงิน จะใหญ่กว่าอันอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็ใส่สีน้ำเงินนะครับ ก็กดโอเคไปครับ จากนั้นเราก็ Copy อันนี้สองครั้งทั้งสองอันพร้อมกันเลยนะครับโดยการ select กด Shift ค้างไว้ แล้วก็เลือกทั้งสองอันนะครับ นั้นก็กด Ctrl Alternate ค้างไว้แล้วก็ดึงลงมาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้แบบนี้ แต่นี้เราต้องมาสลับสีกันนะครับ สำหรับสีตรงนี้จะเป็นสีขาว พี่ก็เลือก picker นี้มาจิ้มนะครับ มันก็จะเป็นสีขาว ตรงนี้ พี่ก็จะเลือก picker เหมือนกันมาจิ้มสีแดงนะครับ เราก็จะได้เป็นธงชาติไทยมาแล้วนะครับ นั้นพี่ก็จะทำการเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปที่ Object นะครับ ไปที่เลือกที่คำว่า Expand นะครับ เมื่อทำการ Expand เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกตรงคำว่า Trim นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันคำว่า Trim แปลว่าตัดแต่งนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่คำว่า Effect นะครับ ไปที่คำว่า Warp ไปเลือกคำว่า Flag เนี่ยนะครับ คลิกคำว่า Preview เพื่อปรับ ในรูปแบบที่เราต้องการเนี่ยนะครับ จะปรับแบบไหนก็ได้นะ ก็เลือกดึงเลือกปรับเอานะครับ เทคนิควิธีการทำธงชาติพลิ้วไหวง่ายๆนะครับ จากโปรแกรม Illustrator นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ